ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่แน่ไม่นอน
มะยงชิดที่ไหนเนี่ย
อันนี้ของระยองอยู่ครับ
อ๋อระยอง
ครับ เดี๋ยวจะเข้าเพชรบูรณ์แล้ว
ใครหาของผลไม้ฤดูกาลไปขายโทรมาเนี่ยร้านสองพี่น้องเขาให้เบอร์โทรไว้แล้ว
ครับ 0818218466 โทรมาได้เลยครับ
โทรมาได้เลย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม นี่คุณป้าค่ะเราก็พาคุณผู้ชมมา ตลาดผลไม้ที่สี่มุมเมืองนะและก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกด Subscribe กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับคุณป้าอย่าลืมไปติดตามเพจให้คุณป้าด้วยนะเพจ Facebook คุณป้าขาเลาะ519แฟนเพจ ขอบพระคุณค่ะไปดูราคาผลไม้กัน มาดูฝั่งนี้มั่งมีมะยงชิด ยงชิดสวยๆ มะยงชิด ผลไม้ ทำเป็นพวงสวยมากเลย หวานไข่ ชวนลูกค้ามาซื้อผลไม้ที่ร้านเธอ
ไหนครับ
ชวนลูกค้ามาซื้อผลไม้ที่ร้านเธอ
โอ้ ลำไยสวยมะปรางอร่อยร้านสองพี่น้องเลยครับเชิญเลยครับ
เบอร์โทร
ดูนี่เลยนี่ 0818218466 ครับ
ยินดีบริการเอาเป็นตันก็มีให้
ครับยินดีบริการครับ นะฮะ
เอาเป็นตันก็มีให้
มีเป็นตันเลย10 ตัน20 ตันมีให้หมดเลยครับแวะมาดูเลยได้เลย
สั่งเลย พร้อมส่ง
พร้อมส่งครับ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างครับแม้กระทั่งอนาคตเราก็มีให้
<laughs> ลำไยสวยมาก
สวยลูกใหญ่เลย
นะ โลเท่าไหร่อ่ะ
ลำไยแล้วแต่ราคาตลาดเจ๊บางทีเดี๋ยวขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลง
ไม่แน่ไม่นอน
มะยงชิดที่ไหนเนี่ย
อันนี้ของระยองอยู่ครับ
อ๋อระยอง
ครับ เดี๋ยวจะเข้าเพชรบูรณ์แล้ว
ใครหาของผลไม้ฤดูกาลไปขายโทรมาเนี่ยร้านสองพี่น้องเขาให้เบอร์โทรไว้แล้ว
ครับ 0818218466 โทรมาได้เลยครับ
โทรมาได้เลย นี่ มะพร้าวส่ง20 ลูก12 ลูก15 ลูก มะพร้าวเผาก็มี อันนี้เป็นโซนมะพร้าวนะ ใครหามะพร้าวไปขาย ไม่มีสตรอเบอรี่ด้วย สตรอเบอรี่โทงเทง เคปกูดเบอรี่ นี่ มีสตรอเบอรี่มีโทงเทง เคปกูดเบอรี่ประเทศราชินีสตรอเบอรี่ลูกน่ารักน่ารัก อะโวคาโด เสาวรส อันนี้ก็เสาวรส กอกน้ำก็มีมะขามป้อมพุทรา มะขามหวาน มะม่วงสุกสวยๆ ม่วงโล35โล40แก้วมังกรเบอร์สวย ผลไม้ประเทศไทยมีเยอะมาก ทงเทงสตรอเบอรี่ ฝั่งนี้เป็นร้านมะม่วง ม่วงสุกมะม่วงดิบ
เอาไปเพิ่มให้จมูกลังหนึ่ง
มะยงชิด โหนี่ลูกใหญ่คัดพิเศษ19ลูก150โลละ95อันนี้อะไรอะบัวหิมะ ลำไย มะยงชิด ชิดส้มโอ ลำไย เดินทั้งวันแหละคุณผู้ชม มะม่วง วาย ไปดูเมลอนกัน เมลอน หวานเจี๊ยบ ลูกละ45 บาท ใครจะมาหาซื้อไปขาย ทั้งแถบเมลอน ดูมะขามหวาน ดูมะขามหวานก่อนค่อยไปดู พวกแอปเปิลเนาะ พ่อสีทอง ขามหวาน หมูสีทอง ผักชมพู ละมุด มะขามเทศก็มีคุณผู้ชม ป้าชอบกินป้าว่าจะซื้อแหละเดินมาดูว่าจะซื้อ แต่ว่าเหมือนมันสุกไปป้าก็กลัวว่าจะท้องเสียก็เลยไม่กินนะคะ แล้วก็คลิปชมตลาดผลไม้ป้าคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพาไปดูตลาดส้มค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ